ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oof Money Life หลังจากที่เราเที่ยวสิงคโปร์เสร็จเราก็เช็คเอาท์แล้วก็นั่งแท็กซี่มาลงที่ชางงี Airport ที่สิงคโปร์นะคะ เสร็จแล้วก็ต่อเครื่องมาลงที่สุวรรณภูมิ Airport ที่กรุงเทพ แล้วก็มารับรถที่ Chic Car Rent นะคะ ที่เราได้เช่าไว้ ผ่านทางออนไลน์ค่ะ ราคาเช่าก็ สามพันสี่ร้อย บาทต่ออาทิตย์หนึ่ง หลังจากที่พวกเราตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถเสร็จถ่ายรูปอะไรไว้ทุกสิ่งอย่าง แล้วเราก็ดิ่งไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมืองกรุงเก่าอู่ข้าวอู่น้ำของเราเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาเช็คอินต่อที่พลูทยารีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ อยู่ท่ามกลางฟาร์มข้าวเขียวขจี เมืองกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาค่ะ เข้ากับบรรยากาศมากเลยค่ะรีสอร์ทแอนด์สปานี้เพราะว่าเป็นแบบว่า thaistyle รีสอร์ทนะคะทุกคนน่าอยู่มากชอบ ตรงข้ามรีสอร์ทก็จะเป็นฟาร์มข้าวที่เขากำลังทำนาข้าวกันค่ะ แต่เสียอย่างหนึ่งคือข้างในห้องจะตอนกลางคืนก็จะสว่างไปนิดนึงอะเราไม่ค่อยชอบเราชอบห้องมืดๆ แล้วก็เขาจะมีใช้โดรนหว่านปุ๋ยด้วย chemical ก็จะตีเข้าจมูกมานิดนึง แต่ก็ไม่ถึงขั้นแย่มาก ซึ่งห้องพักนี่เงียบสงบนะคะ ทุกคนน่าอยู่ส่วนมากก็จะเป็นเท่าที่เห็นนะคะ ตอนที่ไปพักก็จะเป็นชาวต่างชาติที่เขา retire กันแล้วค่ะ อยู่แบบเป็นระเบียบเรียบร้อย เราได้เช่าคืนอ่าสี่คืนนะคะ คืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ รวม breakfast แล้ว นี่ก็จะมีม้าของเล่นเด็กๆเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งเป็นม้าที่ไม่มีชีวิตค่ะ เป็นม้าชิงช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินไปเพื่อที่จะไปฝั่งตรงข้ามของรีสอร์ทนะคะ เพราะจะฝั่งตรงข้ามรีสอร์ทก็จะเป็นในส่วนของรีสอร์ท
Opposite resort is a restaurant.
เป็นร้านอาหาร แล้วก็ในส่วนที่เราต้องไปทานข้าวเช้าตอนเช้าด้วย ฝั่งนั้นก็จะมีสระว่ายน้ำ มีห้องพักบางส่วนก็เยอะเหมือนกันไม่ใช่บางส่วนนะ มีห้องพักเยอะเหมือนกันฝั่งโน้น แล้วก็จะเป็น reception ค่ะทุกคน นี่เราก็จะเจอ ตุ๊กๆสีเหลืองน่ารักมาก
They calling tuk tuk.
แล้วเจอ
That is logo of Ayutthaya
ลุงที่ที่ลุงเขากำลังดูแลน้องควายอยู่สอง
Farm.
ตัวนะคะทุกคน
You want to sit there?
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ลุงนะคะ
โอ้ตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวเมียครับ
Oh, the female.
Uh, do they milk the buffalo?
Oh, they have the black color one too. God, they very fat.
Yeah, really fat.
โอ้สมบูรณ์มากเลยค่ะแบบเขากินอะไรทำไมอ้วนจังเลย
กินหญ้า กินหญ้าเกี่ยวหญ้าให้กิน
อ๋อ
วันนี้ไม่ได้เกี่ยวเลยแกกินแค่นี้
ชื่ออะไรคะ
ทาโร่
Taro.
ทาโร่
Name is Taro. Hi, Taro.
Hello, hello.
แล้วแต่ตัวสีดำชื่ออะไรคะ
สุขใจ
ตัวสีดำล่ะคะ
สุขใจ สุขใจ
Hello, Sukjai.
The the black color one is สุขใจ
Aww.
Do you ha- do you milk them for milk?
No, not milk, just green grass, green grass, like a green grass like this.
Not milk. Um, oh, they just eat the grass, keep the grass down.
Yeah, but he he have แล้วไปเกี่ยวที่ไหนคะย่า
ข้างนอกนั่นแต่ทางนี้
อ๋อ they have green grass over there a lot.
Ah,
He the one like a cut and then give for them, feed them. เขาถามว่า
oh, very good.
กินนมเขากินนมหรือเปล่าไม่ได้กินเนาะควายส่วนมากกินหญ้าเนาะ
กินหญ้าครับ กินหญ้ากินฟาง
They eat กวาง
ฟางฟางที่เขาเกี่ยว
อ๋อฟางฟาง
จากนาน่ะ
อ๋อฟาง
แล้วก็มาอัดเป็นปอน
อ่า แล้วก็ dry green too.
Uh,
Dry green ออกเอา fresh green, that's it.
mm, oh,
Buffalo is long time ago we use for farmer, for farm, make to farm, because before, long time ago, we don't have like a machine help, right?
yeah, yeah, yeah.
Is buffalo number one to help for Thai people, that's why.
Ah, okay.
But at this moment buffalo is not much.
Yeah, to buy.
Yeah, not much to to here, not in Thai already, because machine come to take over them.
Uh, so even in India, because they can't eat cows, they often have like they eat the buffalo for meat.
Oh, we eat when we was young too, but after that we we change to eat cow instead buffalo
Uh,
because bu- buffalo meat a little bit stick, chewy.
yeah, tough.
Yeah, อ่าฮะโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
Yeah,
ขอบคุณที่โชว์ค่ะ Yeah, I love to
บ้านเขาคงไม่มีน้องควาย
ฮะ
บ้านเขา
คะ
เมืองนอกคงไม่มีหรอก
ไม่มีค่ะ เขาไม่เคยเห็น The first time that you see, right?
Uh, I think I've seen them in India.
อ๋อเขาเห็นครั้งที่สอง ครั้งแรกที่เขาเห็นควายเขาเห็นที่ประเทศอินเดียค่ะ
อ๋ออินเดียมี
จ้ะครั้งครั้งที่สองก็เนี่ยที่เนี่ยเลยที่เมืองไทย
Yeah.
แต่ที่เมืองไทยไม่ค่อยเยอะแล้วเนาะ
เดี๋ยวไม่ค่อยเยอะแล้ว
รถไถมาแทนละ
ใช่
อ่ะ go to sitting ตุกตุก
<laughs> No, you when you sit in the tuk no, you sit in the tuk-tuk, I'll take a photo.
ตุกตุกลงเหรอคะ
ตุ๊กตุ๊กที่รีสอร์ทของรีสอร์ท
ชอบสีจังเลย สีเหลือง รีสอร์ทตุกตุก
Is that for tourists to go into town?
จะโชว์โชว์
บางทีแขกเขาจะไปไหนแล้วก็จะไปส่ง
Oh, this is show.
อ๋อ they just send us visitor อ๋อแล้วส่งพวกหนูด้วยปะถ้าเกิดพวกหนูจะไป
Ah.
ต้องต้องคุยกับไกด์
อ๋อ
ต้องคุยกับ ไกด์
Ah, you book a trip, do you?
อ่า
เพราะว่าเราไปวิ่งทับที่เขาไม่ได้
โอเค They have like a the tuk tuk
เราเรียกตุ๊กเดี๋ยวก็มา
transport a lot here.
Ah, yeah, yeah.
They can't send us because they they we don't have income here a lot that
เพราะตุ๊กที่เขาประจำ มี
Ah, okay.
you know what I mean?
Like tourists, rich, like insurance type thing.
Yes. อันเนี้ยทุกคนร้านอาหาร
Yeah, who painted this?
ของรีสอร์ท
Because this is a really good artwork.
Yeah.
ใช้เก่าใช้ไม้เก่าทำอ่ะ ดีมากเลย
It's really chill up there, I tell you, like a relax and
Yes,
sip coffee, tea, whatever.
exactly. ก็จะเป็น
Yeah.
coffee bar
ไปเล่นน้ำก็ได้นะมีสระน้ำข้างหลัง
เดี๋ยวให้เย็นๆก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> There anyone here that not good speak English but they easy to smile?
Yeah, that's right.
They <laughs>
<laughs> Always.
It's at Rim uh, it's called this one uh, coffee shop.
เขาบอกว่า Anyone in Thailand, they're not really good speak English but they easy to smile. Welcome.
There's that.
Okay, go.
Yeah, okay. There's that uh, musical show. You know how they do those theatre shows? Yeah, the theatre songs to the um,
Thai style
to the um,
และ Thai music.
that. No, you know how uh,
อันนี้เป็น reception นะ
the Flowers by the Bay they had in
คะ
Yeah.
theatre.
reception lobby reception.
No. No.
The history one is uh, before here there is uh, all farm here, all farm, don't have nothing.
Actually, the only thing I haven't got is a U S B. Um, maybe if we go to um somewhere then I might
Uh, yeah. Oh, okay.
Is that Angus?
Swimming pool is uh
Here, Sandra.
Hello, you're very pretty.
which way swimming pool?
You're a very pretty girl.
Oh,
พระนครศรีอยุธยา พระนครอายุพระพระนครศรีอยุธยานีเก่า เมืองอู่ข้าวอู่น้ำไทยสมัยก่อน เมืองคนดีกวีเด่น เน้นบทกลอน อนุสรณ์มรดกเลอค่าน่าภูมิใจ โอยาวมากค่ะทุกคน
breakfast in the morning here.
อริยสัจสี่ทุกข์เมื่อเกิดต้องระงับดับที่ใจ สมุทัยพิเคราะห์เหตุสังเกตก่อน นิโรธนั้นดับทุกข์นั้นเป็นขั้นตอน มักจะสอนวิธีการผ่านทุกข์ไป
Chef tour.
Dinner, do you
เขาจะแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คงจะยาก นิดนึงเพราะทุกคนดูเรือเก่า
So can we family have some dinner with family?
Old Boat Style in อยุธยา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายวิดีโอได้นะ
ค่ะ ได้ค่ะ เออ can swimming pool can play swimming pool over there too
Yeah.
โอเค
very beautiful
เย่โอเค
Really?
Yeah, yeah
สวยมาก
สวยมาก
รอ รอให้
Chang have have Chang
รอให้แดดไปก่อนนิดนึง
ค่ะ
Chang beer.
ช้างเบียร์ yeah ช้างเบียร์สิงหะ
ช้างเบียร์
Sw- Swim
เบียร์
<laughs> สิงเบียร์
um swimming.
ช้าง เบียร์
Okay, yeah, okay.
yeah สิงห์เบียร์ช้างเบียร์ลีโอเบียร์
Yes, Happy Holiday อยุธยา province. Oh, they have over there in the salon.
Yeah. I she still have my key to the room. Yeah.
Just you just stand over there wait.
Right.
I wait you here, okay?
Yeah, you keep going, I'll catch up.
อันนี้ในส่วนของร้านอาหาร แล้วก็ตอนเช้าก็จะเป็น breakfast breakfast area in the morning. Yeah, for service uh, direct.
They have resort in the lake too.
Sixty baht per easy.
That what is this tree? Fruit ต้นอะไรอะ ทุกคน
Uh, no, it's fake. I think decoration or not. Oh no, it's real.
No, it's real. ดูทุก คนเจ็บ
Oh, you're gonna ask the gardener.
ยายคะ ต้นอะไรคะ
ต้นสาระค่ะ
ต้นสาระ
ค่ะ
อ๋อ
What's that?
สวยจังเลยอ่ะ
Is the fruit or not? Or not really. Or
เย่ฟรุตที่เป็นผลไม้ที่ทานได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อร่อยเนาะค้าน
cannot.
พอมันแก่แล้วลูกมันจะเหม็น
ค้านอีก อ๋อเหรอ
ได้สวยงามเฉยๆกินไม่ได้
แล้วมันจะมีสาระได้ไง
ก็มันถึงไม่มีสาระไง
อ๋อ โอเค It's just uh, the the tree is just decoration only, don't have nothing useful. That's why the name like a meaning not useful.
Oh, okay.
Yeah, but Thai name like a สาระ
Yeah. <laughs>
ไม่รู้จะตอบว่าไง
<laughs>
มันสาระจริงๆ
ใช่ใช่โอ้โหสะหนูคิดว่าสาระแปลว่ามีสาระ
เออ
จริงๆแล้วไม่มีสาระ
พอใบมันร่วงร่วงอย่างไร้สาระมากเลยเต็มไปหมด
โอ้ป้าก็ต้องเหนื่อยมาเก็บใช่ไหม
แต่ดอกมันสวย ลูกมันเวลาห้อยมันสวย
ใช่ใช่
แต่มันแก่แล้วกินไม่ได้เหม็น
โอเค ต้นต้นไม้ต้นประดับเฉยๆเนี่ยมีสาระเนี่ย
ใช่
bamboo หน่อไม้ This bamboo.
Yeah. Oh wow.
This one another resort house, yeah.
Yeah, different style. I, I tried to get here too, you know, but they're booked out.
No, I like another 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 opposite better.
Oh yeah.
I don't like here. In in during night must be have mosquito a lot.
Yeah, probably have, yeah.
Or in time you have to be careful mosquito, honey, because they easy to get sick. Tell Sandra too, okay?
Yeah, we have spray. I'll go spray before we go, you know, or whatever.
Yeah.
Oh wow.
ทุกคนนี่ดอกเฟื่องฟ้าสวยมาก
That looks very inviting, doesn't it?
มาเจอจุดไฮไลท์แล้วค่ะทุกคน
Hey?
This is cool.
How'd you get in there?
Well.
Huh? Around where? Oh yeah, yeah. Oh wow. Hey? Yeah, that's so inviting.
Wow, lovely.
A bottle of it, like three bucks.
Yeah, no. They have another lake here too. You don't stand over there in the door.
Yeah.
Mango.